นะคะ High Priestess นะคะ แล้วก็มี Empress นะคะ แล้วก็มี Emperor นะคะ แล้วก็มี Emperor คุณยังไม่เลิกกันหรอก แล้วก็กลุ่มนี้เนี่ยน่าจะงอนกัน คือก่อนที่เราจะไปดู feeling อ่ะ คุณมาเช็คก่อนว่าคุณอ่ะ เลือกถูกกองไหมนะคะ คือกลุ่มนี้กวายเห็นในในพลังงานของการแบบ ไม่คุยกันนะคะ คุณคุณอาจจะมีปัญหากันนะคะ หรือว่าคุณอาจจะมีความไม่เข้าใจกันเกิดขึ้น ต่างคนต่างนิ่งนะคะ ต่างคนต่างเงียบ มันเหมือนกับใช้ใช้ High Priestess มันเหมือนคุณเล่น Mind Game กันอยู่ นะคะ รอดูว่าแบบ จะทักหรือเปล่า อืม ถ้าฉันไม่ทักไปแบบเขาจะทักมาไหมนะคะ อันนี้นี่คือเห็นในในลักษณะแบบนี้ ถ้าคุณถ้าคุณเผชิญสถานการณ์แบบนี้นะคะ ถ้าถ้าคุณนะคะเผชิญสถานการณ์แบบนี้ กลุ่มที่หนึ่งเป็นเรื่องราวของคุณนะคะ แต่ถ้ายังไม่ใช่นะคะ เดี๋ยวคุณไปเลือกอีก สองกองที่เหลือได้เลย เอาละค่ะ ถ้ากลุ่มที่หนึ่งสถานการณ์ตรงเราไปต่อนะคะ โอเคค่ะ ถ้ามีน้องแมวเข้าเฟรมไหมต้องตกใจน้องเริ่มมาคอเคลียร์แล้วนะคะ น้องเริ่มมาคอเคลียร์แล้ว เดี๋ยวจะเห็นเข้ากล้องเดี๋ยวน้องจะกระโดดนะคะ Three of Swords คือต้องบอกก่อนนะคะว่า ปัญหาตรงนี้เนี่ยมันเป็นปัญหาที่รอการแก้ไข เขาอาจจะเป็นคนธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่ปากเสียปากหมา <laughs> โอ้ยพูดได้ไม่ได้เขาอาจจะเป็นคนที่ปากไม่ค่อยดีนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่แบบชอบพูดให้คุณโกรธอ่ะ เออ นะคะ แล้วก็ จริงจริงๆแล้วอ่ะพยายาม control ความ คือเขาพยายาม control ใจตัวเองอ่ะ เออ เขาอยากให้คุณง้อเขาอะนะคะ แต่แต่ครูไอมองว่า เอ่อ ท้ายที่สุดแล้วอ่ะ ครูไม่รู้หรอกนะว่าใครผิด แต่ท้ายที่สุดแล้วคนคนนี้จะทนไม่ได้นะ เพราะว่าสามดาบมันเป็นพลังของความโกรธ พลังของของอะไรหลายอย่างนะคะ อืม เนี่ย มัน มัน มันเห็นเป็นในลักษณะแบบนี้นะคะ Four of Swords คือ คือในตอนนี้เนี่ย ถามว่าเขารู้สึกอย่างไรกับคุณอะ เขาอยากจะบอกว่าเขาไม่ได้เลิก ถ้าคุณคิดว่าเขาเลิก เขาไม่ได้เลิกเด้อนะคะ เขาไม่ได้เลิก เพียงแต่เขาขอความสงบ เขาขอความสงบก่อน มันเป็นแบบว่า peace in my heart นะคะ เออ ขอความสงบนะคะ แล้วยังไงคะ อืม สุดท้าย เดี๋ยวก็ต้องกลับมาเป็นเหมือนเดิมอะ กลุ่มที่หนึ่งนะ วายมีความรู้สึกว่าเขาอะ ตอนนี้อะ เขา เขา เขาพยายามที่จะแบบ อยู่กับตัวเอง แล้วก็เหมือนกลับมา ตระหนักรู้นะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ย ปัญหาอุปสรรคระหว่างคุณกับเขาคืออะไรนะโอ้เนี่ย เขาพยายามที่จะ ทำให้เรื่องราวความรักของคุณกับเขามันดีขึ้น นะเออพวกถ้าถ้าให้พูดแบบว่าเอาเข้าใจง่ายเลยนะ ถามว่าเขารู้สึกอย่างไร เลิกไม่ได้ เพราะในใจของเขาอ่ะเออมันมันก็ยังรักคุณอยู่ใช่ป่ะเออแต่แต่ถ้าจะให้แบบ ทักก่อนตอนนี้โอ้โหมันก็ดูแบบเสียเชิงอะเนอะเออเขาอาจจะเป็นคนที่มีพลังของ เพศชายหรือ masculine เยอะ ต่อให้เขาเป็นผู้หญิงหรือว่าต่อให้เขาเป็นเพศอะไรก็ตามแต่นะคะเขาอาจจะมีแบบว่า พลังของการแบบอีโก้อะไรอย่างเงี้ยเออนะคะ ถ้า สิ่งที่เขาจะ take action ต่อไปคืออะไรนะคะสิ่งที่เขาจะ take action ต่อไปคืออะไร ก็อย่างที่ผมบอกเลยนะคะก็สุดท้ายจะมีข้อความจากเขาแน่นอนคือคุณต้องทนให้ได้ถ้าคุณอยากที่จะดัดนิสัยเขา <laughs> คุณต้องทนให้ได้ถ้าคุณอยากจะดัดนิสัยเขาอะนะคะเออจริงๆแล้วเนี่ย มันเหนื่อยมันหนักกันทั้งคู่แหละค่ะความสัมพันธ์นี้นะคะความความสัมพันธ์นี้นะคะมันมันเหนื่อยมันหนักกันทั้งคู่แต่แต่เขาพยายามหาทางออกนะคะคือพยายามที่จะแบบเฮ้ยทำยังไงที่ความสัมพันธ์เนี้ยมันจะได้ไปต่อถามถามว่าเขาแบบอยากจะทิ้งคุณหรือว่าอยากจะไปเลยไหมเนี่ยควายไม่เห็นในเรื่องในเรื่องขนาดนั้นเพียงแต่ว่า ความรักเนี่ย มันไปอยู่กับคนที่อีโก้สูงเออพอมันไปอยู่กับคนที่อีโก้สูงเนี่ยมันก็เหมือนกับการเล่น mind game ดังนั้นถ้าคุณแบบไปเล่น mind game ตามอ่ะคนที่เหนื่อยมันก็จะเป็นคุณแต่ถ้าเรารับรู้อย่างนี้แล้วว่าเฮ้ย นายก็รักเราเธอก็รักเราเออดังนั้นอยากจะทำอะไรเออทำไปเลยจ้า <laughs> มันก็จะได้เหมือนกันนะใช่ไหม อ่ะทีนี้เดี๋ยวมาดูกันต่อ Seven of Pentacles นะคะ โอเคค่ะก็ความผูกพัน ความผูกพันพฤษภกันมังกรนะคะเขาอาจจะเป็นคนลัคนาเอ่อธาตุดินนะคะพฤษภกันมังกรนะคะเมถุนตุลกุมได้นะคะสุดท้ายห่างกันก็คิดถึงกันเสมอ อืมคุณคุณเหมือน คุณคุณเหมือน คนเนี้ยแฟนคุณอาจจะเป็นคนแข็งๆอาจอาจจะแบบไม่ค่อยแสดงความรักใช่ไหมแต่การที่มีคุณมา มันเหมือนกับน้ำรดลงหัวใจอ่ะ มันทำให้เขามีความรู้สึกมีชีวิตชีวาเออการที่คุณแบบมามันทำให้เขาแบบมีความรู้สึกชีวิตชีวามันมันบอกไม่ถูกอ่ะแต่ต้องบอกว่า กลุ่มเนี้ยไม่ได้เลิกกันแล้วก็ ถามว่าเขายังรักเราอยู่ไหมรักสินะคะแต่ไปเจอคนปากแข็งไงเออไปเจอคนที่แบบปากอย่างใจอย่างอีโก้สูงนะคะปากไม่ตรงกับใจนะคะอาจจะบอกเลิกนะคะหรือว่าแบบอาจจะไล่คุณไปไกลๆแต่จริงๆแล้วหัวใจเรียกร้องเพียงแค่คุณผู้เดียว อะไรประมาณนี้เช็คเช่นเดียวกันนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่านานไหมกว่าเขาจะเป็นฝ่ายแบบติดต่อมาก่อนเนาะ แปดเก้าวัน แปดเก้าวันแน่นอนนะคะ ถ้าเร็วสุดก็คือ แปดเก้า ชั่วโมง นะคะ แต่ต้องบอกก่อนว่าการดูดวงโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังการอ่านดวงด้วย เพราะเราดูแบบ general reading เนาะ เออ มันก็จะมีแบบหลายคนนะคะ ที่มี energy ตรงหรือไม่ตรง ดังนั้นก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับ ฟังด้วยนะคะ คำแนะนำคู่นี้เป็นอย่างไร ก็เอาเป็นว่า คู่ของคุณอะเขาชอบให้คุณเอาใจ King One เขาชอบจะเป็นผู้นำ ไม่ว่าเขาจะเป็นเพศไหนก็ตามแต่ เขาชอบให้คุณเอาใจนะคะ อืม passion ความรู้สึกยังมีกับคุณ อยู่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ passion ยังมีกับคุณอยู่ยังไม่ไปไหน เพียงแต่อีโก้จัดเหลือเกิน ไม่รู้จะจัดไปทางไหน แต่เรียกว่าจัดจ้านมากนะคะ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูนะคะ บทสรุป ตอนนี้จะเป็น Seven of Swords เขาส่องคุณหนักมาก คนนี้แอบส่องคุณหนักมาก ชีวิตแบบ โอ้โห อยู่ไม่ได้นะคะ ถ้าแบบว่าจะต้องแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ เออ มัน มันไม่ได้พูดกันแต่มันส่องหนัก เออ เอาเป็นว่าไม่ได้พูดคุยกันกับคุณนะคะ แต่คนนี้คือส่องคุณหนักมากเลยนะคะ แล้วก็ครูไอบอกว่า ความรู้สึกของเขาเนี่ย เออ ก็ยังมีให้คุณอยู่ ยังไม่ได้แบบว่าจะหายไปไหนนะคะ แล้วก็ถ้าใครนะคะ มีความรู้สึกว่า เฮ้ย ตรงนี้มันคือ energy เราหรือเปล่านะคะ ดังนั้นแนะนำแบบเช็คดวงส่วนตัวดีที่สุดนะคะ โอเคค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ สำหรับ Angel Number คุณได้หนึ่งนะคะ หนึ่ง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 นะคะ หนึ่งเหรียญเนี่ยยังไงก็ยังไม่เลิกกันนะคะ ยังไงก็ยังไม่เลิกกัน ดังนั้นยืนยันคำตอบนะคะ ด้วยหมายเลขหนึ่งหนึ่งหนึ่ง นะคะ ยืนยันคำตอบด้วยหมายเลขหนึ่งหนึ่งหนึ่ง กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กัน ถ้าใครสนใจดวงส่วนตัวก็แอดไลน์มาสอบถามกันได้นะคะ ตอนนี้เปิดแบบในเรื่องของการดูดวงไฟล์ พี ดี เอฟ Birth Chart นะคะ Astrology แล้วก็ Destiny Matrix รวมถึงการเปิดนะคะ หนึ่งคำถามกลับมาแล้ว ถ้าใครสนใจก็แอดไลน์มาสอบถามกันได้นะคะ วันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ และเขาจะ action อะไรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเขาคนนั้นรู้สึกอย่างไรและเขาจะ action อะไรนับจากนี้นะคะ ขอวางก่อน โอเคค่ะ พลังงานระหว่างคุณกับเขาเป็นอย่างไรบ้างคะตอนนี้ พลังงานระหว่างคุณกับเขาเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้เดี๋ยวขออนุญาตแบบเอ่อเลื่อนกล้องแบบเข้ามาใกล้กว่านี้หน่อยนะคะ พลังงานระหว่างคุณกับเขาเป็นอย่างไรบ้างตอนนี้ พลังงานระหว่างคุณกับเขาเป็นอย่างไรบ้างตอนนี้นะคะ กลุ่มสอง Queen of Pentacles The Moon Hierophant อ๋อโทษทีค่ะ Emperor โอเค ขออนุญาตมองไพ่สักครู่นะคะ อืม แป๊บหนึ่งนะ คุณมองว่าสถานการณ์ตอนนี้ เบื่อหน่าย คือคำคำว่าเบื่อหน่ายมันมันหมายความว่าแบบ เอ่อ อีโก้สูงทั้งคู่อ่ะ เดี๋ยวให้ดูนะ อือหือ อาจจะช้าไปหน่อยเพราะว่าเรามองไพ่เราก็พยายามแบบนึกนะคะ ว่าเออไพ่เขาอยากแบบบอกอะไรอะไรอย่างงี้นะคะ Queen Pentacle นะคะ แล้วก็ The Moon ถ้าเปรียบก็คือเหมือนคุณกับเขาอะ คุณดูสีหน้าสิ ทั้งคู่อยู่ในอารมณ์ ตอนอยู่คนเดียวอะ คิดถึงกันเนาะ เออ แต่พอออกไปข้างนอก ลันลาปาจิโกะนะคะ แต่พอแบบกลับมาอยู่คนเดียวคือแพ้กลางคืน เนี่ย แล้วเพราะอะไร เพราะอีโก้ คือสถานการณ์เป็นแบบนี้มะ ถ้าเป็นแบบนี้กองนี้คือของคุณนะคะ ถ้าเป็นแบบนี้กองนี้คือของคุณ แล้วเขารู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะ แล้ว แล้วเขารู้สึกอย่างไรกับคุณ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณคะ Seven of Wands รักนี้ต้องฝ่าฟัน ไม่ยอมปล่อยคุณไปง่ายๆ รักนี้ต้องฝ่าฟัน นะคะ ยังไงก็ต้องกลับมา ปล่อยไม่ได้ค่ะ มันเหมือนกับหยั่งเชิงกันเนาะ ว่าใครจะอ่อนให้ใครก่อนนะคะ คุณมีความรู้สึกว่าคนที่คุณถามถึงอะนะคะ คนคนนี้คือ คือเหมือนกับ inner หรือว่า power ของการต่อสู้กับใจตัวเองสูงมากนะคะ แล้วสองถ้วยอะ ทนไม่ไหวแล้ว อือฮึ คือถ้าคุณไม่ไม่ action เขาก็ action แน่นอนนะคะ คนที่มาดูคลิปนี้ถามว่าเขารู้สึกอย่างไรอะ สองถ้วยรวมกันเป็นหนึ่งเดียว เขาก็ยังมีคุณในหัวใจนะคะ แล้วตัวของเขาคือค่อนข้างที่จะแบบ ต่อสู้กับใจตัวเองมาก พยายามจะนิ่ง พยายามจะแบบว่า เฮ้ยคุณอะต้อง ต้องชาร์จหรือว่าต้องเข้าหาเขาก่อนนะ แต่แต่ถ้าคุณนิ่งแล้วคุณมีความรู้สึกว่าเฮ้ยฉันไม่ผิด นะคะคือรอบนี้ฉันไม่ผิดทำไมฉันจะต้องแบบ เป็นฝ่ายง้อหรือเป็นฝ่ายยอมใช่ไหมคะ ความสัมพันธ์เนี่ยมันมันเขาเรียกว่าทั้งทั้งสุขและทุกข์นะคะ อืม คิดถึงค่ะ เนี่ยคิดถึง เฝ้ามองคุณ ผ่านโซเชียลมีเดีย คือคนนี้คิดถึง <laughs> ค่อนข้างชัดเจนนะคะ ถ้าถามว่าแบบ เขารู้สึกยังไงกับคุณครูควายมองว่าเขาคิดถึงคุณนะคะ แล้วก็เอ่อ ผูกพันไม่ปล่อยความสัมพันธ์นี้ไปง่ายๆนะคะ ตอนนี้อ่ะคุณคุณมาดูอยู่ คุณรู้เลยว่าตอนนี้เขากำลังส่องโซเชียลเน็ตเวิร์กคุณอยู่ หรือไม่ก็แบบว่าไปอ่านข้อความเก่าๆ ที่คุณกับเขาเคยแชทกัน แล้วตอนนี้ในหัวสมองเขาก็มีคุณนะ เออ คือเรียกได้ว่าคุณก็มีอิทธิพลกับใจเขาสูงเหมือนกันนะคะ เนี่ย เนี่ย ไม่รู้ว่าเพื่อนๆเห็นภาพนี้หรือเปล่า กลุ่มนี้นะ เป็นพลังงานแบบ พลังงานของการสู้อ่ะ เออ ถึงแม้ ถึงแม้ว่าแบบอุปสรรคมัน มันจะเยอะขนาดไหนนะคะ แต่ แต่ตัวของเขาก็ ก็ไม่ยอมปล่อย ถึงแม้ว่าปากจะบอกว่า ไม่เอาละ เหนื่อยนะคะ หรืออาจจะเป็นฝ่ายแบบ bye bye ไปก่อนนะคะ แต่สุดท้ายก็คือจะต้องกลับมาตายรังกับคุณนะคะ อันนี้คือ emotion นี่คือความรู้สึกของเขาที่มีกับคุณในตอนนี้ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ว่าเขาจะ action อะไร อ่ะ แล้วเขาจะ action อะไรนะคะ เขาจะ action อะไร Tower เอ่อ สิ่งที่คุณ โทษทีค่ะ เอ่อ The Tower นะคะ สิ่ง สิ่งที่คุณ ถ้าคุณนิ่งอ่ะ เขาจะเป็นฝ่ายเปิดก่อนนะคะ เอ่อ Tower คือ คือถ้าคุณนิ่ง เขาจะเป็นฝ่ายเปิดก่อน เข้าหาคุณก่อน แล้วก็ ถ้าไม่ได้คุยกัน หก ชั่วโมง ภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมง เขาทนไม่ไหวแน่นอน สิ่งที่เขาจะ action ก็คือเขาทนไม่ไหว นะคะ ภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมง เขาจะ ติดต่อหรือว่าจะต้องแบบ make the effort นะคะ ก็คือพยายามจะเข้าหาคุณ แน่นอน ตอนนี้ความเงียบของคุณอะมันเป็นความเงียบที่ใช้ความคิดเด้อนะคะ เจ็ดถ้วย โทษทีค่ะ เออถูกแล้ว เจ็ดถ้วยในตรงนี้เนี่ย มันเป็นในลักษณะของการ ใช้ปัญญานะคะ ในการแก้ปัญหา หรือตัวของเขาเองอาจจะ หาทางหลายๆทางปรึกษาเพื่อน หรือบางคนอาจจะแอบไปดูดวงเรื่องคุณก็ได้ เออ หรือบางคนแบบอาจจะแอบแบบไปดูดวงเรื่องคุณก็ได้อะไรประมาณนี้ได้หมดนะคะ ใช้ปัญญาเยอะพยายามที่จะหาคำตอบว่า เอ้ยจะทำยังไงให้ให้ความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่อ่ะมันดีขึ้นกว่าเดิม การเปลี่ยนแปลงนะคะ อย่างที่คุณบอก การเปลี่ยนแปลงจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอน ตอนนี้อย่างที่บอกว่า พลังของการ action ของเขาสูงมากนะคะ ขอให้คุณแบบ believe เชื่อมั่น เพราะเพราะตัวเขาก็อยู่ไม่ได้ นะคะ ตัวเขาก็ค่อนข้างมีความรู้สึกกับคุณ การเปลี่ยนแปลงเป็นการเปลี่ยนแปลงจากร้ายกลายเป็นดีนะคะ เป็นการเปลี่ยนโชคชะตาที่เกิดขึ้นให้กลายเป็นโชคชะตาที่สดใส นะ คุณจะต้อง positive thinking ด้วย คุณจะต้องแบบคิดบวกด้วย ความคิดของคุณเป็นกฎแรงดึงดูดชั้นดี โดยเฉพาะในเรื่องของความรักระหว่างคุณกับเขา คิดอย่างไรเป็นอย่างนั้น ดังนั้นดูแลในเรื่องของ ความคิดให้ดีนะคะ หนึ่งถ้วย โอ้โห ให้สวยมากคุณดูสิ เอาละค่ะ ก็ ใครที่เจอคลิปนี้นะคะ ไม่ว่าคุณจะมีปัญหา นะคะ ไม่ว่าคุณจะมีปัญหาอะไรกับใครก็ตามแต่ เอ่อ ทุกสิ่งทุกอย่างกงล้อแห่งโชคชะตาของคุณอะหมุนเวียน ให้คุณได้พบเจอกับความสมหวัง โดยเฉพาะในเรื่องของความรักอย่างแน่นอนไม่ต้องกังวลไป คุณไม่ต้องทำอะไรเขา take take action แน่นอนนะคะ เพราะว่าเราดูในเรื่องของ emotion ของเขาแล้วค่อนข้างทุรนทุรายเหมือนกัน นะคะ รอบนี้ต้องเป็นเป็นรอบนี้ต้องให้เขาเป็นคนรับกรรม ให้เขาได้รับบทเรียน ให้เขาได้รู้ว่าคุณมีค่าขนาดไหนนะคะ ขอให้เขาแบบได้เจ็บปวดบ้าง อย่าไปสงสาร <laughs> คือคุณจะบอกว่าแบบไม่ต้องทำอะไรจริงๆนะ เออ ยังไงเขาก็จะต้องแบบเป็นฝ่ายหาทางเข้ามาหาคุณจนได้นะคะ ขอบทสรุป หนึ่งใบนะคะ แล้วก็ Angel Number Angel Number นะคะ เป็น Page of Cups นะคะ ก็หมายเลขที่ปรากฏตรงนี้จะเป็นหมายเลข หนึ่งสองสี่สอง นะคะ หมายเลข หนึ่งสองสี่สอง Angel Number ที่ปรากฏตรงนี้ เป็นหมายเลขสำหรับคนใครก็ตามแต่ที่เข้ามาเจอคลิปนี้แล้วเลือกกองที่สองนะคะ หนึ่งสองสี่สอง จะเป็นทรายของคุณเป็นความรักนะคะ ถ้ายังไงก็ น้อมรับพลังงานดีๆแบบนี้ ขอบคุณคลิปนี้ขอบคุณตัวเองนะคะ แล้วก็ยืนยันคำตอบด้วยหมายเลข หนึ่งสองสี่สอง ท่านใดสนใจอยากจะเจาะลึกตัวส่วนตัวนะคะ ก็สามารถแอดไลน์มาสอบถามกันได้ เพราะอันนี้เป็นแบบ general reading นะคะ โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ ขออภัยค่ะ คือไฟไฟเข้า แล้วก็สองเหรียญ โอเคค่ะ ก็สถานการณ์ตรงนี้เนี่ย มีความไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นในระหว่างคู่ของคุณนะคะ มีการไม่เข้าใจกันเกิดขึ้น พยายามประนีประนอมกันอยู่นะคะ คือ คือตอนนี้ ตอนนี้ ตอนนี้คุณกับเขาเนี่ยพยายามประนีประนอมกันนะคะ จาก จากที่ไพ่บอกเลยว่า อารมณ์ อารมณ์เริ่มนิ่งขึ้นละนะคะ คุณกับเขาอารมณ์เริ่มนิ่งขึ้น แล้วก็ เอ่อ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลนะคะ พยายามเข้ามาช่วยให้คุณทั้งคู่ได้ปรับความเข้าใจ หลายคู่อาจจะคิดว่าแบบเฮ้ยรอบนี้แบบเลิกกันชัวร์นะคะ คุณอาจได้รับเมสเสจจากเขาวันนี้นะคะ คุณอาจจะแบบ มีความรู้สึกคิดถึงเขาแบบรุนแรงมากๆเลยนะคะ ดังนั้นคือ คือไม่ต้องกังวลไป เพราะว่าคนที่เข้ามาเจอคลิปนี้นะคะ คุณ คุณคุยกันบ้างแล้วแหละ แต่การคุยกันนะคะ มันยังมีบางสิ่งบางอย่างติดค้างในใจอยู่นะคะ คือถ้าให้สรุปเลย คนที่มาเลือกกอง กองนี้ก็คือมี มีปัญหากัน ไม่ถึงขั้นเลิกหรอก แต่แค่แบบหันหลังให้กันเฉยๆ แล้วตอนนี้คุณอาจจะได้แบบพูดคุยกันแล้ว แต่มันก็ไม่ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เอ่อ แล้วก็เวลาที่ห่างกันไปอ่ะ ใจทั้งคู่ก็ยังรักกัน คุณก็รักเขา เขาก็รักคุณ เพียงแต่แบบว่ามัน มันเป็นปัญหา ซ้ำๆอ่ะ มันอาจจะไม่ได้เกิดจากบุคคลที่ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ มันอาจจะเป็นเกิดจากทัศนคติหรือว่าแบบปัญหาส่วนตัวของคุณ แต่เอาเป็นว่าใครนะคะที่มีสถานการณ์เดียวกันแบบนี้ นี่คือกองของคุณนะคะ เดี๋ยวเราไป หาคำตอบกัน เริ่มจากเขารู้สึกอย่างไรกับคุณตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาหาคำตอบกัน ถ้าสถานการณ์ของคุณตรงนะคะ เดี๋ยวเรามาหาคำตอบกันค่ะ เอ่อ แปดไม้ ก็ แปดไม้เนี่ยครู ครูมีความรู้สึกว่า รู้สึก เขาอยาก อยากคืนดีแล้วอะ <laughs> คือแบบ ไม่ไหวอะ เออ คือเขารู้สึกเซ็งมาก นะคะ คือสถานการณ์ตรงนี้มันเซ็ง มันเซ็งแบบไม่รู้จะทำอย่างไรแล้ว อยู่ท่ามกลางผู้คนก็ไม่มีความสุข คือเขากดดันมากเลย คือถ้าคุณแบบ อยากรู้ว่าคุณอะทำให้เขาเครียดขนาดไหนอะ คนนี้เขาเครียดมากเลยนะเรื่องคุณเนี่ย <laughs> อ่ะ เห็นไหม เราบอกเลยว่าอยู่ท่ามกลางคนหมู่มาก หรืออยู่ท่ามกลางอะไร เขาไม่สามารถซ่อนความรู้สึกปวดร้าวได้นะ จากคนร่าเริงก็จะกลายเป็นคนแบบเครียด คือตอนนี้คือเขาเครียดเรื่องคุณมากนะคะ แล้วก็ไม่มีความสุขนะคะ คุณมีอิทธิพลกับใจเขามาก สมองของเขาเนี่ยพยายามไม่คิดเรื่องคุณ แต่ก็วนเวียนแต่เรื่องคุณน่ะ เจ็ดดาบ คุณดูเลขเจ็ด แปดเจ็ดเจ็ด คุณดูสิ คือแบบเลขเจ็ดมานะคะ แปดเจ็ดเจ็ด เนี่ย มันหนักอึ้งมากเลยนะ ถ้าเราดูตามลักษณะของของตัวเลขนะคะ แล้วก็ เขาเจ็บปวด เขาเขาในระหว่างที่ไม่ได้คุยกันอะคิดลบด้วยนะ อืม คนนี้คิดว่าคุณไปมีคนอื่น คนนี้คิดว่าแบบคุณจะหักหลังเขา อืม คนนี้คือแบบ คือยังไม่ยอมปล่อยอะเออ คือรู้ว่ารักครั้งนี้มันเหนื่อย รักครั้งนี้มันหน่าย แต่เขาไม่ยอมปล่อยอะ ไม่มีความสุข อยู่ท่ามกลางผู้คน ไม่ว่าจะทำงานนะคะ หรือว่าแบบจะออกไป hang out กับเพื่อน หรือว่าจะออกไปทำอะไรอะเขาโฟกัส ปกติถ้าเขาเป็นคนที่โฟกัสตลอดอะ แต่พอเขามีปัญหากับคุณในช่วงเวลานี้อะค่ะ เขาหลุดโฟกัสทันที เขาเขา คำว่าหลุดโฟกัสทันทีหมายถึงว่าเขาไม่สามารถที่จะแบบ fake ความสุข เขาไม่สามารถที่จะแบบ happy ได้ เอาเป็นว่าคนรอบข้างรู้นะคะ คนรอบข้างรู้เลยว่าคนคนนี้ไม่มีความสุข คุณดูนะ เห็นไหม เขาปลีก ปลีกวิเวกหรือว่าแบบ เอาเป็นว่าต่อให้อยู่ในกลุ่มคนนี้แต่หน้าเขานี่คือออกเลยนะว่าแบบ มีเรื่องทุกข์ใจ เพราะเขาคิดแต่เรื่อง ราวระหว่างคุณกับเขาถึงปัญหาที่เกิดขึ้น เนี่ยเจ็ดถ้วยอ่ะ โหแบบ ต่อให้อยู่ในที่ที่หรูหรา ต่อให้อยู่ในที่ที่มันแบบ สบายขนาดไหนอ่ะ แต่ใจเขาร้อนรุ่มอย่างดั่งไฟเออร์อะ คือคนนี้เอาคุณจะออกจากหัวไม่ได้ แล้วก็ในในทุกครั้งที่มีปัญหากันเนี่ย มันไม่รุนแรงเท่าครั้งนี้ เอาเป็นว่าครั้งนี้เนี่ยคุณคุณทำให้เขา สติหลุดนะคะ ก็คือทำอะไรก็ไม่ค่อยจะราบรื่น ก็ใช้คำว่าสติหลุดได้ไหม พลังงานของ แปดเจ็ดเจ็ด สติหลุดได้นะคะ เดี๋ยวขอขอดูสิ่งสิ่งที่เขาจะ take action ต่อไป แล้วสิ่งที่เขาจะ take action ต่อไป Devil นะคะ ก็ พลัง Devil นี้คือพลังหึง พลังหวง พลังแบบ ใครก็มาแย่งไม่ได้ ชอบไหมชอบแบบนี้ไหม เอาเป็นว่า Devil ขึ้นมาเนี่ย คง เอาตรงๆนะควายมีความรู้สึกว่า ถ้าเขาไม่เคยประกาศ ความหึงต่อหน้าสาธารณชน ถ้าเขาไม่เคยแบบ เอ่อทำอะไร ให้คนอื่นรู้ว่าคุณคบกับเขานะคะ คือคือรอบนี้ เหมือนเขาต้องการอยากที่จะ บอกให้กับทุกคนรู้ว่าแบบ เขากับคุณคุณคือของเขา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 คือของคุณ คือ Devil มันเป็นพลังของการลุ่มหลงขั้นรุนแรง อย่างที่ควายบอกว่าความคิดของเขาอะพอไม่ได้คุยกันอะเขาไม่ได้คิดว่าคุณดีนะ เออเขาคิดว่าคุณแบบไป ไปมีคนอื่นหรือว่าไปทำอะไรที่มันแบบ ที่มันไม่ดีอ่ะเขาเขาหึงเขาหวงคุณมากเลยดังนั้น คิดว่าคงจะต้องมาเคลียร์กับคุณแล้วก็ คงจะต้องแบบเอ่อยอม ยอมทำทุกอย่างให้คุณแบบได้อยู่ในชีวิตของเขา แล้วควายมีความรู้สึกว่าเขาหึงคุณมาก นะคะเอ่อ ถ้าคุณยังไม่ได้แบบมีสถานะที่ชัดเจนอ่ะคนคนนี้อยากจะขยับสถานะให้มันชัดเจนขึ้นเพราะว่าอะไร ขออนุญาตค่ะไม่รู้ว่าโอเคไหมเพราะว่าอะไรเพราะเพราะเขาไม่อยากให้คนอื่นอ่ะเออเข้ามาวุ่นวายกับคุณคือไม่รู้หรอกนะว่าคุณทะเลาะกันในเรื่องแบบไหนแต่คนนี้ค่อนข้างอยากที่จะ action ประกาศว่าคุณคือของเขาคนเดียวเขาเขาเขาหึงเขาหวงคุณมาก <laughs> กองนี้นะคะ แน่นอนค่ะ การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะต้องบอกเลยเออการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแล้วนะคะครูควายเห็นในเรื่องของของการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นคือไพ่ใบนี้พูดถึงในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะคะจากหน้ามือเป็นหลังมืออะไรที่คุณไม่คิดว่าเขาจะทำเขาจะทำเพราะว่าเขาต้องการอยากที่จะรักษาความสัมพันธ์นี้ให้ให้อยู่แบบดีขึ้นคือเหมือนกับว่าไอ้การที่แบบ มันเป็นแบบนี้เหมือนเขาอะรู้ใจตัวเอง ว่าแบบเฮ้ยคุณเอาจริงว่ะคุณจะไม่อยู่ในชีวิตของเขาจริงๆนะคะการตัดสินใจ กลุ่มนี้ควายเห็นว่า เร็วๆนี้นะ สิ่งไหนที่คุณไม่คาดคิดว่าเขาจะทำเขาจะทำให้คุณ มันดีไหมดีสิคือเขาต้องการอยากจะได้คุณเป็นของเขาคนเดียวอะเออถ้าเขาเคยลังเลถ้าเขาเคยไม่มั่นใจ รอบนี้เขาตัดสินใจแล้วว่าแบบปล่อยไว้อย่างนี้ไม่ได้นะคะถ้าคุณเงียบถ้าคุณแบบทำเป็นแบบ no สน no care คุณมาถูกทางแล้วคุณทำต่อไปได้เลยนะคะเพราะว่ากระตุ้นให้เขาได้ take action กระตุ้นเอ่อความรู้สึกจริงๆที่เขามีกับคุณได้เป็นอย่างดีจงทำต่อไปแล้วก็สิ่งที่จะ action ต่อจากนี้คุณเห็นในเรื่องของการทำบางสิ่งบางอย่างให้ให้คุณแบบ ไปไหนไม่รอดหมายความว่าให้คุณให้คนอื่นรู้ว่าคุณมีแฟนแล้วเป็นเขาอะไรประมาณนี้ อ่ะสรุปเลย Tower เร็วๆนี้ค่ะอะไรที่คุณไม่เคยเห็นเขาทำนะ การหวงคุณการหึงคุณคุณจะเห็นแน่นอนนะคะเพราะคนคนนี้แบบเหมือน ได้รับบทเรียนแล้วว่าเวลาที่คุณเอาจริงอะ เอ้ย มันมัน มันมันมันเจ็บปวดมากนะคะเขาเขาได้รับบทเรียนแล้ว นะคะแปดเจ็ดเจ็ดแปดละกันเป็น Angel Number คลิปนี้ แปดเจ็ดเจ็ดแปดนะคะ ถ้าพลังงานตรง อะไรตรงน้อมรับตรงนี้ได้เลยขอบคุณคลิปนี้ขอบคุณตัวเองนะคะแล้วก็ยืนยันคำตอบด้วยหมายเลขแปดเจ็ดเจ็ดแปดท่านใดสนใจดวงก็แอดไลน์มาสอบถามกันได้นะคะวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ